ชาวราศีพิจิกทุกท่านพูดถึงดวงชะตาของแต่ละคนนั้น ที่เกิดมาอยู่ในราศีเดียวกันก็จริงชาวราศีพิจิกบางท่านนั้นก็อยู่ในกองเงินกองทองร่ำรวยเงินทองจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอยู่กับตัวของท่านจะมีความรุ่งโรจน์แต่บางคนนั้นเกิดมาก็อาภัพอับจนบางทีบางครั้งนั้นก็ต้องทนลำบากตรากตรำตากแดดตากฝนต้องทนกลากกลำทำอยู่กับงานหนักก็มีในแต่ละคนนั้นขึ้นอยู่กับดวงชะตาราศีและบุญนำพาวาสนาสูงส่งชาวราศีพิจิกแต่ละท่านนั้นบางทีบางท่านก็ไม่เหมือนกันบางคนก็มั่งมีเงินทองจะทำอะไรก็มีความสุขมีความสนุกสนานมีความเบิกบานทำงานก็ทำอยู่ในร่มไม่ได้ออกตากแดดตากลมกับเขาบางทีบางครั้งนั้นดวงชะตาของท่านก็มีความสำเร็จอย่างสูงบางท่านได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนสืบต่อไปบางสิ่งบางอย่างนั้นบุญจะนำพาให้วาสนาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีแต่แตกต่างกับอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งราศีก็คือราศีเดียวกันนั่นแหละคือราศีพิจิกบางท่านก็ดวงไม่ดีดวงอาภัพจะทำอะไรก็มีแต่ความทุกข์มีแต่ความหม่นหมองทำงานก็ทำอยู่กลางแดดกลางแจ้งตากแดดตากลมตากฝนอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าขึ้นอยู่กับดวงชะตาบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะไม่เหมือนกันตามที่ท่านได้เคยสัมผัสกันมาบางคนก็ลำบากจนแทบจะเอาชีวิตในตัวเองแทบไม่รอดการทำมาหากินบางครั้งก็ฝืดเคืองมีเรื่องมีราวกันอีกต่างหากในช่วงก่อนนั้นหรือว่าในช่วงนี้ก็ดีเรามาพูดถึงในเรื่องของคนที่มีความสุขความเจริญชาวราศีพิจิกในช่วงนี้บางท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินของท่านก็มีความโดดเด่นและมีความโปร่งใสมีความที่เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหากในเรื่องของการงานบางท่านก็ทำงานที่ดีมั่งมีเงินทองจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นผลสำเร็จไม่ว่าท่านจะค้าขายหรือว่าจะทำอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลดีกับตัวของท่านในเรื่องของการทำมาหากินนั้นก็ถือว่าอยู่ไม่ไกลในเรื่องของการเงินการทองก็อยู่แค่เอื้อมเท่านั้นมีแต่เงินทองไหลเข้ามาหาท่านท่านจะเอ่ยปากจับอะไรทำอะไรหรือว่าจะหยิบไอ้โน่นหยิบไอ้นี่ก็เป็นเงินเป็นทองเกิดขึ้นมากับตัวของท่านในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนั้นในช่วงของเดือนกันยายนเราจะมาพูดถึง เดือนกันยายนของชาวราศีพิจิกว่าจะเป็นอย่างไรจนกระทั่งถึงเดือนตุลาคม ชาวราศีพิจิกนั้นส่วนที่ดีก็มีอยู่มากมายในช่วงของเดือนกันยายนก่อนจะสิ้นเดือนกันยายนนี้ก็มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีตุล ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกจะมีความโดดเด่นจะทำอะไรก็ดีจะหยิบจับอะไรก็ดีมีคนให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงนี้จะถือว่าดีการเงินก็จะมีเข้ามาหาท่าน อย่างมากมายท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีคนนับหน้าถือตาอีกต่างหากในเรื่องของการพูดการจาชาวราศีพิจิกนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าพูดจาดีมีเสน่ห์อีกต่างหากในตัวของท่าน การทำมาหากินจึงมีความรุ่งโรจน์และมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดต่อมาอีกพอเข้าสู่ในเดือนของตุลาคมนั้นจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีตุลนั้นในช่วงของวันที่หกจะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกก็เกิดความแจ่มใสอีกต่างหากในช่วงนี้ท่านจะมีคนคอยเข้ามารับใช้ท่านท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยเกื้อกูลช่วยหนุนท่านอยู่ท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลดีกับตัวของท่านไม่ว่าจะทำงานส่วนรวมหรือจะเป็นงานส่วนตัวก็รู้สึกว่าดีมีชื่อมีเสียงมีคนให้กำลังใจอีกต่างหากจะมีคนคอยอยู่ข้างๆให้ความรักและให้ความเชื่อมั่นในตัวของท่านท่านทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากในช่วงนี้ ต่อมาในวันที่เก้าอันนี้จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพิจิกซึ่งเป็นราศีของเราอันนี้จึงทำให้ท่านนั้นต้องระวังระแวงไปในทั่ว อาจจะเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นก็ได้ในช่วงของวันที่เก้า ที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีของเรานั่นก็คือราศีพิจิกอันนี้จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลง จากสิ่งที่ดีอาจจะมีเกิดขึ้นในสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ดีก็มีในช่วงนี้ให้ท่านระวังเขาไว้การทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้หรืออาจจะมีการกระทบกระทั่งกันได้ในเรื่องของครอบครัวเราอีก การที่เรียกว่าเราอยู่ในครอบครัวของเราอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้งสำหรับในเรื่องคู่ครองของเราในช่วงของวันที่เก้าที่ดาวพระเกตเข้าอยู่ในราศีของเรา บางทีบางครั้งนั้นเราความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันกับพวกบ้านของเราหรือว่าแฟนของเรา อาจจะมีการทะเลาะกันบ่อยครั้งบางทีความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีจะพูดจะจาอะไรก็ให้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของการทำงานอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านทำงานอยู่ตามที่เรียกว่าส่วนรวมกันมีคนหลายคนในท่านระวังในเรื่องของการพูดการจาในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องมีราวถ้าเราใจร้อนอาจอาจจะไปเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตกันก็เป็นไปได้ในช่วงของวันที่เก้าที่ดาวพระเกตเข้ามาสิงสถิตอยู่ในราศีของเราในช่วงนี้ให้ท่านระวังให้ดีอย่าใจร้อน จะทำอะไรก็ให้ท่านทำใจเย็นๆพูดจาอะไรก็อย่าให้พูดนั่นคอยระวังก็ไว้บางทีบางครั้งถ้าเป็นไปได้ให้เราเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ซะบ้างก็ดีจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ต่อมาอีกในวันที่สิบหกนั้น จะมีดาวพระศุกร์อันนี้เข้าสู่ในราศีพิจิกอีกเช่นเดียวกันจะมาอยู่คู่กับดาวพระเกตในช่วงนี้ในช่วงของวันที่สิบหกเดือนตุลาคม สรุปโดยรวมก็มีดาวพระเกตและดาวพระศุกร์อยู่ในราศีเรานั่นก็คือราศีพิจิกอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของเรา เกิดมีการแข็งแกร่งและมีการที่เรียกว่าโชคดีอาจจะมีโชคร่ำรวยได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแบบแบบที่เราไม่เคยรู้มาก่อนหรือไม่ได้ตั้งตัวก็ได้อาจจะเป็นโชคเป็นลาภก้อนใหญ่เข้ามาหาเราบางทีบางครั้งนั้นตัวเรานั้นอาจจะรวยแบบที่เรียกว่าไม่เคยมีมาก่อนในช่วงนี้ซึ่งวันที่สิบหกเดือนตุลาคมซึ่งมีดาวพระศุกร์เข้าอยู่ในราศีพิจิกร่วมกับราศีเกตนั้นสองดวงสองดวงนั้นรวมกันจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกมีความสดใสในเรื่องของการงานในช่วงนี้ก็ถือว่าดีไม่ว่าท่านจะทำงานอะไร จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้น ชาวราศีพิจิกจะมีความโดดเด่นจะมีชื่อเสียงบางท่านอาจจะได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตจะมีลูกน้องบริวารล้อมหน้าล้อมหลังอีกแต่หากในช่วงนี้บางทีบางท่านอาจจะได้ไปเป็นผู้นำของชุมชนอาจจะมีคนยกย่องเทิดทูนท่านอีกแต่หากในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกอยู่ในจุดที่โดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดการเงินการทองก็สะพัดหลั่งไหลเข้ามาเรียกว่าท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอท่านอยากจะได้สิ่งของอะไรท่านก็จะได้ ในช่วงของเดือนนี้ชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนตุลานี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีดีมากๆสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภมีอยู่แล้วให้ท่านลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูก็จะได้ในช่วงของเดือนตุลาคมในช่วงนี้ในเรื่องของการทำมาหากินท่านไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากในช่วงนี้ก็ถือว่าโอกาสทองของท่านมีเข้ามาเกมาเกยตัวของท่านอยู่แล้วท่านจะหมุนฝาก็เจอเงินหมุนซ้ายก็เจอทองเรียกว่าเงินทองมากองอยู่ข้างตัวของท่าน ชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนตุลาคมนี้จะเป็นโอกาสทองของท่าน และในช่วงต่อมาในช่วงของวันที่สิบเจ็ดจะมีดาวพระอาทิตย์นั้นโคจรเข้าสู่ในราศีตุลอันนี้ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยกังวลในเรื่องหัวใจบางทีบางครั้งเรากังวลว่าเราจะทำไม่ได้หรืออาจจะมีการท้อถอยในเรื่องของการงานหรือสิ่งของต่างๆชาวราศีตุลชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ท่านก็จะมีความที่เรียกว่ามนะอดทนอีกสักหน่อยต่อไปจะได้ดิบได้ดีก็เป็นไปได้แต่บางท่านอาจจะมีการท้อถอยหรืออาจจะมีการเบื่อหน่ายในเรื่องการงานก็ขอให้ท่านตั้งอกตั้งใจทำไปพอมาถึงพอมาถึงในช่วงของ วันที่สิบเก้าจะมีดาวพระอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นมีความแจ่มใสเกิดขึ้นอีกครั้งในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ท่านจะมีความมานะอดทนบากบั่นสู้เรียกว่าไม่ถอย การงานของท่านก็จะเดินไปได้ดีจะมีความสำเร็จอีกในช่วงของวันที่สิบเก้าของเดือนตุลาคมที่ดาวพระอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินการได้ดีการเงินการงานหรือว่าในเรื่องของความรักโชคลาภก็จะดีจะมีเข้ามาหาตัวท่านอย่างอุดมสมบูรณ์ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีท่านนึกคิดอะไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านนึกและปรารถนาเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป ครับสวัสดี